ใช้ Shift Tridoron
Fire or engine.
Power Up ให้ Shift แต่ละคัน
Type Tridoron.
Shift Car รวมพล
Reba.
ปลดปล่อยพลังใหม่
Akimasen. People Saber.
จากนั้น
Attack one, two, three. Koji Kenta.
เข้าประจันบานด้วยพลังของ Shift Car ทุกคัน
Akimasen.
Deluxe Shift Tridoron
เอาล่ะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มินิรีวิว Shift Tridoron อ่ะ มาดูกันเลย ไม่พูดมากชักช้า นี่ แพ็กเกจ อืม มีเสียงสุนัขเห่าคลออยู่ด้วยเป็นไงล่ะ อ่า นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้า สีรุ้งมาเลย Shift Tridoron นี่ ทำแพ็กเกจสวยดี อ่ะ มาแกะกันเลย อ่ะ มาดูนี่ เขาจะมีที่คั่นถ่านเสียบไว้อยู่ เพราะว่าชิปตัวนี้เขามีแสงมีเสียงนะ เขาต้องใช้ถ่านนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีสวิตช์ปิดเปิดก็เหมือนกับของเล่นอิเล็กทรอนิกส์ปกติที่เวลาไม่มีสวิตช์ปิดเปิดก็จะใช้ไอ้ตัวนี้แหละเป็นการประหยัดถ่าน ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับของชิปค่ะเนี่ยยกขึ้นมาได้นะครับ โอเค ลำโพงอยู่นี่ อ่ะ รถ ตรงนี้พลาสติกเอาไว้กันรอยกันอะไรพวกนี้ไม่ต้องถอดหรอกเนาะ อ่ะ แล้วก็เอามาจากออกแบบมาจากก็ Tridoron นั่นแหละ แต่ว่ามันจะดูยาวๆเทอะทะนิดนึงตรงหลังคา เพราะว่าเขาจะมีลูกเล่นแสงสีเสียงบนนี้นี่เองนะ มันทำให้เหมือนเกือบจะเป็นรถสองแถวแล้ว <laughs> รถสองแถวแถวบ้านนะขึ้นไปไหนต่อไหนไม่ใช่ จ้า มาดูกันต่อ อืม โห ตรงนี้นี่สายวิ่งมากเลย เกือบเห็นหน้าตัวเองแล้วเนี่ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอเค มา ลองเล่นกันเลยดีกว่า เขาจะมีอยู่สองปุ่ม คือปุ่มนี้ นี่ เลขศูนย์ใช่ไหม ใช่ดิ อ่า เขียนว่า drive ด้านบน กับปุ่มนี้ นี่ เป็นสามอัน เหมือนยางสามอันน่ะ อ่า เนี่ย ข้างบนก็เป็นยางสามอัน เห็นไหม อ่า เวลาเริ่มเล่นทีแรกเนี่ย เราจะกดปุ่มนี้ก่อน อ่ะก่อนที่เขาจะเสียบตัว Shift Tridoron เข้าไปแปลงร่างนะ ส่วนปุ่มนี้ไว้ใช้ combo เขาเรียก combo point หรือปุ่ม combo เนี่ยจะมีเสียงต่างๆ มีเสียงต่างๆ นี่ดูนะ ปุ่มนี้ เหมือนจะกดได้แค่นี้แต่ความจริงแล้ว เขามีเสียงอย่างอื่นซ่อนอยู่ มันต้องกดย้ำๆไปเรื่อยๆ ดูนะ อ่ะอุนเชโมคาวโร ไปถามล่ามมาละล่ามประจำทีมงาน เอ้ยประจำทีม อ่ะเขาบอกว่า แปลว่าเปลี่ยนตัวคนขับ ขับ ขับ ไม่มีลอลิง เปลี่ยนตัวคนขับนะครับ ก็คือเหมือนกับแบบอารมณ์เหมือนเอ่อคุณเบลอะเบลซังอะเขาเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวควบคุมแทนพระเอกของเราชินโนสุเกะนะ เพราะว่าในหนังเขาทำอย่างนั้นได้เนาะอ่ะ อันนี้ก็มี ดูนะ อ่าโอ้โหอิสโตราถามล่ามแล้ว <laughs> บอกไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะ ก็เป็นว่าก็มีเสียงที่ซ่อนอยู่สองอันนี้ไม่รู้มีอีกไหม ถ้าใครรู้ก็บอกกันได้นะครับ โอเค มาลองเล่นกับตัวเข็มขัดแล้วก็ Shift Brace กันเลย มา อ่า สังเกตดูนะ ว่า Shift Car คันนี้เขาจะพิเศษกว่าคันอื่นตรงที่ เขาจะส่งเสียงร่างของเขาออกมาจากตัวนี้เลย ตัวเข็มขัดมีแค่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนตรงเมื่อกี้เปลี่ยนตรงหน้าจอ แล้วก็มีวื้อวื้อวื้อนิดเดียว เสียงร่างเขาจะออกมาจากอันนี้ Tridoron ในลักษณะที่คันอื่นเนี่ยเสียงร่างเขาจะออกมาตรงนี้ใช่ไหมอ่ะมาให้ให้ฟังอีกทีนะครับ ดูนะอ่ะมีเสียงบึ้นและต่อมาก็ถ้าไม่ตายเนาะมาจากนั้นก็โยก อ่ะ มาดูเปลี่ยนยางอะไรกันบ้างนะ คอมโบของเขานะครับ กดปุ่มนี้ นี่ มาเปิดสวิตช์ กดเปลี่ยนยางอะไร Flare Spike Shadow โยกทีหนึ่ง Attack one two three โจมตี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ดนตรีจะเป็นเหมือนกับแบบเอาดนตรีของ Spike ของอ่า Max Flare นะของ Shadow มารวมกันนะ โอเค ต่อมา อ่ะ ไป อันนี้นี่ อันนี้ขอพูดนิดนึง มันเป็นประเด็นมากเลย ตอนที่ร่างเขาออกมาใหม่ๆเนี่ย เขาจะพูดฟอร์มว่า People Saber ใช่ไหม People Saver People Saber อะไรก็แล้วแต่ที่เห็นที่ที่เห็นมา อ่าในในอินเทอร์เน็ตอะที่เขาลงข่าวเอาไว้ ทีนี้ผมก็ไปถามไปถามเพื่อนว่า เฮ้ย ร่างเนี้ยมันมันมันออกเสียงยังไงวะหรือมันยังไงวะ เพื่อนก็อ่านว่า ปีปอ ปีปอ ปีปอเซเบอร์ อ่า แล้วผมก็บอกว่า เอ้ยมันอาจจะเป็น saver saver ที่เป็นการช่วยเหลือคน สรุปแล้วคือมัน มันคือปีปอ saver saver ที่แปลว่าการช่วยเหลือการปกปักรักษา ปีปอเนี่ยมาจากเสียงไซเรน อ่า ปีปอ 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 แต่ว่าคือตามข้อมูลจริงๆที่ไปหามาได้เนี่ยมันคือ people saver people ที่แปลว่าผู้คนนะครับ ไม่ใช่ปีปอหรือว่าปีโป้นะ แต่ว่าอีกทีหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยการออกเสียงแล้วก็อักษรญี่ปุ่นที่ที่เขาเขียนอธิบายชื่อร่างเนี่ยไว้เนี่ยมันอ่านว่า people ไม่ได้จริงๆนะ มันมันอ่านได้ว่าปีปอไม่ก็ปีโป้อย่างที่เขาอ่านทีแรกแหละ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วถึงจะอ่านยังไงก็ช่างเหอะแต่ความหมายจริงๆที่ทางต้นสังกัดเขาให้เอาไว้ก็คือ people นะจ๊ะ ประมาณนั้นโอเค ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยครับ อ่ะ American Dream เสียงดนตรีนี่แบบว่าแหมท่องอยู่ในลาสเวกัสได้รางวัลมาแล้วตอนนี้ โอ้โห เราคือที่หนึ่งสุดยอดเราเก่งมากประมาณนั้นนะ ต่อมาครับ โคจิคัมเบอร์ อันนี้ไม่รู้แน่ชัดว่าคำแปลคืออะไร แต่ว่าก็อารมณ์ประมาณว่าเครื่องมือแบบที่ใช้ในการ ก่อสร้างอะไรพวกเนี้ย เออ ใช่ไหมน่าใช่เนาะ <laughs> อ่ะครับ ไปต่อ อืม โซล่าเนี่ยฟังดีๆเหมือนสุรา สุรา อืม ไม่ใช่แล้ว อ่ะ โยก Solar Winter Commercial Solar แสงอาทิตย์ Winter ฤดูหนาว Commercial อ่า Commercial นี่เป็นเหมือนกับพวกเชิงพาณิชย์ อ่าใช้แทนพวกโฆษณาสื่อโฆษณาก็ได้ มันก็เลยรวมกันกลายเป็น Weather Report การรายงานสภาพอากาศนะครับ แล้วเสียงดนตรีเขานี่เหมือนแบบว่าเปิดเปิดรายการสภาพอากาศมา ติ้ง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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานสภาพอากาศวันนี้ อืม ประมาณนั้น <laughs> จ้าต่อมา อืม โยก เสียงดนตรีอันนี้ดูดิบเถื่อนนะ เพราะว่ามีรถมี monster มีอะไรพวกมันดุดันทั้งนั้นเลยนะครับ มาต่อมา อ่า อันนี้คือกรังปีสอ่า เสียงก็เป็น สาม คันที่ใช้ในร่างฟอร์มูล่านะครับ นะ เป็นไขควงตัวเติมน้ำมันแล้วก็ตัวที่รถยกอ่ะนะครับ สามคันเขารวมกันเป็นกรังปีสในการแข่งรถฟอร์มูล่าเลย อ่ะ เสียง ของเขาก็หมดแล้วแหละสำหรับตัวโรชิปตัวนี้ จะให้ดูมิติมิติของภาพ <coughs> มิติของภาพที่อยู่ข้างในเนี่ย โฟกัสหน่อยทีลูก โอเค จ้ะ ดูนะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะมีรถเหมือนแบบ เหมือนเขาเขาสะท้อนเป็นร้อยๆคันเลยอะ คือเขาใช้หลักการ กระจกอะ ทำให้มันดูลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆเหมือนมีไม่สิ้นสุดอนันต์อะ อืม อธิบายละเอียดก็ไม่ถูกนะเดี๋ยวกลัวผิดพลาดแต่ น่าจะพอเข้าใจกันใช่ปะ <laughs> โอเค คือผมว่าสวยอะเนี่ยดูดิ เหมือนแบบมีรถจอดอยู่ในนี้เป็นพันๆเป็นร้อยๆคันเลยดูลึกเข้าไปเนี่ย ให้ดูนี่ นี่ว่ะ นะ นี่เห็นปะ นี่ แล้วก็แสงเนี่ยแสงเขาสวยมากเดี๋ยวจะให้ดูเวอร์ชั่นตอนกลางคืนปิดไฟแล้วแสงมันจะเป็นยังไง นะ นะเนี่ยโอเค อ่ะ เดี๋ยวต่อมาจะลองเล่นจะเอา Shift Tridoron คันนี้ไปใส่กับอุปกรณ์อื่นที่เท่าที่ผมมีว่าเสียงเขาจะออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะไปเลย Tridoron โอ้โห ตะลึงไม่ใช่เป็นเสียงปืนเขาโฮแปลว่าปืน จ้ากดยิง โอเคอ่ะถ้าลองใช้ท่าไม้ตายล่ะ ลูแปงกันเนอร์เพิ่งรีวิวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลย อ่ะเสียบ อ่าสังเกตเสียงไม่เหมือนกับ Shift Car คันอื่น Shift Car คันอื่นก็จะส่งเสียงว่า Drive System แต่อันนี้ Advanced System อ่าต้องทำเสียงเสียงแบบเขาด้วย System <laughs> โอเคจ้าแล้วมาลองกดกันดูล่ะเป็นยังไง เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยต่างกันแค่ Advanced System จะบอกให้ว่าทำไมเอาชิ้นนี้มาล้างท้ายกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ เสียงมันคงจะอลังการมากถึงเอามาไว้ท้าย อืมทุกคนคงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมว่า มันเกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมเกิดขึ้นไม่ใช่ <laughs> มันเกิดความเหลื่อมล้ำของชิปคากับตัวเข็มขัด เพราะฉะนั้นมันจึงกดไม่ลง เนี่ยกดไม่ลง นะเพราะฉะนั้น ก็เท่ากับว่าเล่นกับ Mach Driver ไม่ได้นะครับ เอาล่ะสำหรับลูกเล่นของคุณ Shift Tridoron ก็คงจะหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับอ่าแล้วแถมท้ายคลิปจะมีให้ดูแสงตอนกลางคืนว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีแถมให้นิดนึงสำหรับมีคนถามมาว่าแล้วไอ้ คันเนี้ยเนี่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 ยชิปของลูกแป้งเนี่ยใส่กับคันอื่นจะเป็นยังไงคราวที่แล้วเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวจะมีแถมแถมแถมเงยแถมท้ายให้นิดนึงในตอนท้ายนะครับว่าใส่กับคันอื่นแล้วจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้คุณต้องลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะถ้าชอบนะบ๊ายบายขอบคุณครับเงย
Fire or engine. Tridoron. Tridoron. Come on, Freya Spike Shadow. Hiya, Kakimazer. Attack one, two, three. Come on, Hunter Doctor Braver. Hiya, Kakimazer. People Saber. Come on, Bears Cabus Circus. Hiya, Kakimazer. American Dream. Come on, Dump Mixer Gravity. Hiya, Kakimazer. Koji Kemba. Come on, Sora Winter Commercial. Hiya, Kakimazer. Weather Report.
Montare Katurabera! Kaya! Kakimazer! Tafugai! Matan Zaki Spada! Kaya! Kakimazer! Grand Prix!